เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้มาพูดคุยกันนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของสุขภาพเพื่อที่เราจะได้ระมัดระวังป้องกันและรักษาได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับ สำหรับความรู้ในเรื่องของสุขภาพวันนี้นะครับผมมีความรู้ดีๆในเรื่องของน้ำกรดนะครับวันนี้ถ้าเราถูกน้ำกรดหรือเราไปประสบพบเห็นผู้ที่ถูกน้ำกรดเราจะมีวิธีการช่วยเหลืออย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตรงนี้พร้อมๆกันเลยนะครับครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับถ้าเราไปพบเห็นผู้ที่ถูกน้ำกรดนะครับหรือตัวเราเองเนี่ยถูกน้ำกรดเราจะต้องดำเนินการดังนี้นะครับ1ก็คือจะต้องตั้งสตินะครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่าสามารถเข้าช่วยเหลือได้หรือไม่หรืออาจจะโทรสายด่วน 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือก็ได้นะครับ 2. ควรจะตัดเสื้อผ้าบริเวณที่ถูกน้ำกรดสาดออกควรจะใส่ถุงมือหรือถุงพลาสติกเพื่อป้องกันตัวเองด้วยนะครับ 3. ใช้กระดาษหรือผ้าซับน้ำกรดออกให้มากที่สุดแต่ห้ามเช็ดนะครับเพราะอาจจะไปทำลายเนื้อเยื่อบริเวณนั้นก็ได้นะครับ 4. ใช้น้ำสะอาดปริมาณมากล้างในบริเวณที่ถูกน้ำกรดสาดประมาณ 5 นาทีโดยไม่ถูหรือขัดนะครับ 5. หากน้ำเข้าตาให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้งห้ามใช้น้ำยาล้างตานะครับ 6. ใช้ผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซพันแผล 7. นะครับรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันทีหรือรอรถพยาบาลมาช่วยนะครับและนี่ก็คือวิธีการที่จะดำเนินการช่วยเหลือผู้ที่ถูกน้ำกรดนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกับเราในคลิปต่อๆไปนะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้เพียงแต่กดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับเท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะเรียนรู้ข้อมูลดีๆกับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ